สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมมาพบกับผม Besperz ต่อวันนี้มาอยู่ในเกม Smash Legends กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งคอนเทนต์ที่จะมาทำในวันนี้ผมเป็นการสอนเล่นนะครับผมเป็นการสอนเล่นแนะแนวแล้วกันแนะแนวการเล่นวิกเตอร์นะครับผมของผมนะฮะอย่างแรกนะครับทางด้านของ perk ผมแนะนำนะฮะถ้าคุณเป็นวิกเตอร์มือใหม่ให้ใส่ perk นี้นะครับผม2 perk นี้ผมขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งแล้วกันไอ้ perk พัฒนาแรงดันไฟฟ้าเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องอัพนะครับผมหากคุณตังค์ไม่เหลือแบบถ้าคุณยังมีตัวอื่นที่ยังไม่อัพถึงเวล15นะครับแนะนำว่าอย่าอัพ perk นี้นะทุกคนเนื่องจาก damage ที่เพิ่มของมันเนี่ยมันเพิ่มแค่ตอนโยนนะฮะคือโยนไปแล้วถูกศัตรูอ่ะมันเพิ่มแค่ตอนนั้นนะทุกคนแบบนี้เดิมทีเนี่ย ไอเนี่ยจะเป็น damage 340นะฮะก็เพิ่มเป็น400นั่นแหละเมื่อกี้
これはどうだ？
ปุ๊บเห็นไหมมันจะเป็น 400นะครับผม
ちゃんと受け止めたか？
มันไม่เพิ่ม damage ตอนระเบิดนะฮะระเบิดจะเป็น 1360 เหมือนเดิมส่วน perk แรกผมเลเวล5ระเบิด
これはどうかな？
ความแรงตอนระเบิดก็จะเป็น 1,850 นะครับผมเอาละแบบนี้
これはどうだ？
ปุ๊บ1,850 นะครับมาเข้าสู่บทเรียนของวิกเตอร์นะครับผมมาอย่างแรกเลยนะครับผมจะสอนได้2มุกด้วยกันมุกแรกเป็นมุกกลับหลังหันแบบนี้นะครับผมเป็นการกระโดดไปแล้วกด skill ปุ๊บแบบนี้แล้วหันหน้ามาตีนะฮะผมจะเรียกมุกนี้ว่ามุกกลับหลังหันนะครับผมปุ๊บ ปุ๊บ โดยมุกนี้จะเป็นมุกที่ได้ผลสำหรับพวกที่วิ่งใส่เราว่าไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังนะครับถ้าเราพิจารณาแล้วว่าเขาไม่รู้วิธีรับมือกับวิกเตอร์ให้ใช้มุกนี้ได้นะครับผมปุ๊บ แต่ข้อเสียของมุกนี้ก็คือมัน ต้องกลับหลังหันมาแบบนี้นะทุกคน ซึ่งผมว่ามันไม่เหมาะเท่าไหร่กับโหมดเขาเรียกว่าอะไรพวกโหมดทัดดาวต่างๆนะฮะถ้าโหมดทัดดาวเราต้องกดเขาใช่ไหมเพราะงั้นผมขอแนะนำมุกต่อไปเลยนะครับผมมุกต่อไปเป็นมุกที่ผมภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ นั่นก็คือโยนโง่ๆครับผมแบบนี้ ปุ๊บ
ちゃんと受け止めた。
แล้วก็ยิง ปุ๊บ
これはどう？
แล้วก็ยิง ใช่ครับผมเป็นมุกโง่ๆแบบนี้เลยนะฮะโยนไปแล้วก็ยิง
ちゃんと受け。
เป็นมุกที่แบบว่าง่ายๆแต่ได้ผลนะครับถ้าเขาวิ่งใส่เราแบบไม่คิดหน้าคิดหลังจริงๆนะครับผม คือเราก็ไม่จำเป็นต้องจุกหลบเขาไงไอ้มุกกำลังหันอ่ะมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถหลบเขาได้นะฮะ ปึ๊บแบบเนี้ย แต่ถ้าเราไม่จำเป็นต้องหลบเขานะทุกคนแนะนำเลยนะฮะ โยนใส่ปึ๊บ
今だ。これはどう？
แล้วก็ป่า จบ โยนใส่แล้วก็ยิงนะครับผมแบบนี้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า
これはどう？今だ。
กับลงกับหลังหันอะไรไม่ต้องเป็นนะครับผม
消えろ。
แล้วก็ผมขอพูดอีกอย่างหนึ่งสำหรับ perk การใช้3ครั้งแล้วกันผมแนะนำว่าให้ใช้แค่2ระเบิดพอนะครับผมเพราะหากคุณปาไป3อันพร้อมกันเนี่ยมันจะระเบิดไม่ทันนะครับผมความจริงมันก็ทันแหละแต่ก็นะ
今だ。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
これはどう？
เห็นไหมอันที่3มันจะไม่ระเบิดนะครับผมถ้าเรารีบโยนแล้วก็รีบกด skill อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเป็น combo ที่ใช้ได้สำหรับ perk 3อันเท่านั้นนะครับผมเป็น combo ที่ผมไปเห็นใน Facebook ในกลุ่ม Facebook หรือว่าใน YouTube ของชาวต่างชาติมานะครับแต่เป็นการโยนเป็น3ครั้งนะครับผมแบบนี้ ปึ๊บ
これはどうだ？
ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็กดตีปั๊บ ซึ่งเป็นมุกที่ผมไม่แนะนำไม่ใช้นะครับผมเพราะว่าหากคุณจะใช้ได้คุณต้องอยู่ในระยะที่แบบจูบเขาแบบนี้นะครับผม คืออีกนิดนึงก็จะจูบกันแล้วนะฮะถ้าคุณปาไกลๆมันจะใช้ไม่ได้นะครับผมแบบนี้
これはどうかな？
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหม มันจะไม่ได้นะครับผมเป็นมุกที่แบบว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีไว้เท่ๆเฉยๆนะฮะใช้งานจริงไม่ค่อยได้นะครับผมกรณีที่จะใช้จริงได้ก็คือเราต้องสตันเขาแล้วก็ใช้นะครับผมแบบเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
これはどうだ？
แบบนี้นะครับ ก็ไม่แนะนำไม่ใช้นะครับผมสำหรับ combo นี้แล้วก็คำแนะนำอีกอย่างหนึ่งสำหรับผมนะฮะหากคุณใส่ perk rare มาซึ่งผมมองว่า perk rare นี่เป็น perk ที่ค่อนข้างบังคับแล้วแหละสำหรับตัวละครวิกเตอร์นะฮะหากคุณเริ่มด่านทีมทัดดาวมานะครับผมทีมทัดดาวหรือดูโอทัดดาวก็ได้นะฮะเริ่มมาปุ๊บคุณอย่าหวง skill นะครับผมเดินมาปุ๊บคุณ buff ไปเลย
これはどうくらえ。
เพื่อเป็นการ buff ความเร็วให้เราแล้วก็เพื่อนด้วยนะครับผมให้เพื่อนวิ่งไปไว้นั่นแหละซึ่งโหมดทีมทัดดาวอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเป็นดูโอทัดดาวเนี่ยคือเห็นผลอยู่นะฮะสำหรับการทำแบบเนี้ย เพราะเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา buff ด้วยนะทุกคน เนี่ยปุ๊บแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับผมต่อมานะครับผมหากคุณคิดว่าตัวเองแบบหลุดพ้นคำว่ามือใหม่วิกเตอร์และวิกเตอร์มือใหม่ละคุณหลุดพ้นคำว่ามือใหม่ไปแล้วผมขอแนะนำให้ใส่
ちゃんと。
perk นี้นะครับผมจะเป็น perk แผนภาพตามลำดับนะฮะซึ่งผมอัพเลเวล5เพิ่มความเสียหาย 42% นะครับผมซึ่งสำหรับผม combo 2 perk นี้เป็น combo ที่แรงที่สุดแล้วนะครับสำหรับวิกเตอร์ ก็ถ้าคุณทำแบบติดเงื่อนไขทั้ง2อันนะดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บ 2421 นะครับผมก็คือไม่ใช่เลยไม่ใช่ขี้ๆเลยนะทุกคน combo นี้สมมติว่าหากคุณไม่มี perk rare อะไม่ได้ buff perk rare แต่คุณโยนเขาโดนโยนโดนแบบนี้
ちゃんと受け取
ปึ๊บก็1,900นะครับผมก็ยังแรงกว่า perk rare อยู่ดีนะครับซึ่งผมมองว่าการใช้ perk เนี่ยมันจะ
これはどうかな。
ฆ่าเขาได้ง่ายกว่าแล้วทุกคนแต่ข้อเสียก็คือนั่นแหละไม่ค่อยพิ้วนะฮะมันจะทำให้เราพิ้วน้อยลงนะทุกคนโอกาสตายของเรามากขึ้นโอกาสตายของเขาก็มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็แล้วแต่ทุกคนนะครับผมว่าจะใส่ combo ไหนกันซึ่งผมแนะนำก็นั่นแหละใส่ combo นี้นะฮะ จะเป็น perk ที่แบบรีด
これはどう。
damage ได้สูงสุดละ
これはどう。
ปึ๊บ ปึ๊บน่าเอาละจบสำหรับภาคทฤษฎีไปแล้วนะผมเราจะไปภาคปฏิบัติกันนะฮะซึ่งปฏิบัติอย่างแรกเราไปดวลกันก่อนเลยมา นี่เป็นโหมดดวลก่อนนะครับผมมาเรามา
もしくは呪いよ。
test กันก่อนเลยโหมดดวล เอ๊ะ เวรกรรมผมจะแพ้หรือเปล่าคะเนี่ย
これはどう。
buff ไปก่อนนะครับผม ปึ๊บอุ๊ยเวรกรรม โอ้โอ้ย โอ้
こらえた。痛いでしょ。
โอ้เวรกรรมละ
ちゃんと受け止めたか。
ปึ๊บไฟฟ้าตัดโบไป
かかっただ。
ปึ๊บ โอ้โหเวรกรรมเสียเปรียบอยู่แล้วเนี่ย 1,800ไป ปึ๊บ 2,400ไป โอ้โหโห ถือว่าเสียเปรียบอยู่เหมือนกันนะเจอลาพันเซลเนี่ย เพราะเขา stun เราได้นะครับผมปึ๊บ ปึ๊บ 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 กดเขาไม่ให้เขาเข้านะฮะ อย่าให้เขาเข้ามาทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บเอาดิเอาดิมันแปดเออเออเออไม่โดน ปึ๊บ เออยังยังยังโอ้โห ปึ๊บ
痛いでしょ。
ยังยังยัง เออโอเค2-0ไป ว้าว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  สำหรับผมวิกเตอร์เป็นตัวละครที่โกงมากเลยนะทุกคนเพราะว่ามัน perfect ทั้ง damage และก็ความเร็วนะฮะแถมความพลิ้วอีกปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> รอไปก่อนนะครับผมรอไปก่อน ยังโดนด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ เออ โอ้โอ้เช็ดเช็ดเช็ดเมื่อกี้พลาดเมื่อกี้พลาด แหมประมาทไปหน่อยประมาทไปหน่อย buff ไปก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เออยังยัง โอ้ โอ้โอ้ ปึ๊บ ไม่ให้เขาเข้า โอ้ โอ้อันนี้คือการเผยจุดอ่อนให้เขาเห็นนะครับผมก็คือเราจะขาตายนะฮะซึ่ง อย่าปล่อยให้เขาเห็นนะฮะ ปึ๊บ เออกดเข้าไป อย่าอย่าอย่าถ้าเจอคนระวังแบบนี้อย่าพยายามหยุดนิ่งนะครับผมให้ใช้ backflip ไปเยอะๆนะฮะปึ๊บ เออ ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะ ปึ๊บ เออ 1,900ไป ปึ๊บ เออ <laughs> เขายอมแล้วครับผมเนื่องจากว่ารู้แล้วว่าแบบแพ้มาต่อกันที่โหมดดูโอทัดดานแล้วครับผมซึ่งถ้าเจอบอทก็อาจจะไม่ได้ดูนะฮะเนื่องจากว่านี่เป็นการอัดรอบสองของผมแล้วนะครับผมก็
心配しない。
มาหวังว่ารอบนี้จะเป็นคนล้วนนะ
私がすべて直して差し上げるから。
โอเคน่าจะคนล้วนแล้วแหละ แต่อะไรเนี่ยฝั่งผมออกเตเวียไม่ใช่ตัว damage เลยโอเค buff เพื่อนไปก่อนนะครับผม ไป เออ ปึ๊บ ปังกรน้อย อื้ออื้อ โอเค buff ไปก่อน buff ไปก่อน ปึ๊บอย่าเข้าเอาดิ ปึ๊บ อื้อ อืมไม่ระเบิด อืมอืม โอเคปีเตอร์เก็บ
止めたか。
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค โอเคโอเคโอเคถอยครับผมถอย buff damage ให้เพื่อนก่อนโอเค เอาเลยเพื่อน เพื่อนแม่งตายชิบหายขอยา สองปึ๊บ buff โอเค backflip ไป ปึ๊บโอเค ปึ๊บ อ๋อยังไง ปึ๊บเอาดิระเบิด
これはどうかな。
โอเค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 ปีเตอร์มาปีเตอร์มาปีเตอร์มา เอ้ยเอ้ย หลบไม่ทันนะเมื่อกี้ ขอ buff damage ก่อนนะโอเค นี่
息が
damage อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ
受け止め
อุ้มโอเค2,400 2คูณ2โอเคครับผม โอ้น่าจะทันนะ
これはどう
ทันแหละ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาคปฏิบัตินะครับผมก็ผมอาจจะไม่ไปลงทีม deathmatch ให้ดูนะฮะไม่ใช่ทีม deathmatch สิทีมทัดดาวนะครับผมเนื่องจากว่ากลัวเจอบอทนะครับผมถ้าผมสอนพลาดหรือว่าอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าไม่เคยทำคลิปสอนแบบจริงๆจังๆนะครับเอาล่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ